ก็นะครับ ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงสัปดาห์แห่งการสอบนะครับ เพราะงั้นก็เลยผมต้องโฟกัสไปที่การสอบอย่างเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วตอนนี้ผมกลับบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงที่อยู่บ้านนี้ผมจะทำคลิปออกมาให้เร็วๆนะครับ โอเค งั้นก็ไปต่อกับเรื่องนี้กันยาวๆเลยครับ ในวันนั้นหลังเลิกเรียน ผมก็ได้บังเอิญไปเห็นอีกด้านหนึ่งของซาร่าซัง ที่ผมไม่ควรจะได้เห็นมัน ความผิดข้อที่ 7 คริสตี้ซาร่าซุยโกะ1ไปแล้วนะครับ จุ้งจริงๆเลยวันนี้ต้องรีบแล้ว เอาดีซาร่า อุ้ยนายอีกแล้วเหรออิจิมุระทามิโตะ ขอโทษครับซาร่าซังพอดีผมรีบไปหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวจะจับอะไร <laughs> นี่มันซีดี ฮะซีดีไอดอลนะตกใจเลยนะเนี่ย ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะชอบฟังอะไรแบบนี้ <laughs> ยอ แว อะไรวะเนี่ย ซีโกจัง โธ่บอกแล้วว่าหยุดทำอย่างนั้นกับอิจิมุระคงได้แล้วนะ โทษทีหมอนั่นมาทำฉันขึ้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เขาอาจจะเกลียดห้องเราก็ได้นะ ฉันก็จะพยายามมากขึ้นนะซีโกจัง อิจิมุระคุงขอโทษเรื่องซีโกจังด้วยนะอรุณสวัสดิ์ครับโคโมริซัง เธอเห็น เอ๊ะ นายจังมาเรียนใช่ไหมล่ะ แน่นอน ก็ตามนั้นแหละครับ ผมอยากจะอยู่ห้องเดียวกันกับเธอ ดูหน้าดีใจมากเลยเนาะ ว้าวหล่อยินว่าอะไรกัน ฉันอยากจะกิน <laughs> โรคจิตของแท้ แต่ซาร่าซังนี่น่ากลัวจริงเลยนะซีโกจังเป็นคนดีมากเลยนะ ก็ตอนที่ฉันป่วยน่ะ เธอก็มาดูแล ช่วยฉันทำในสิ่งที่ฉันทำพลาด และก็ยังชอบให้ขนมฉันด้วยนะอีแบบนั้นก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่แล้ว ผมก็จะเป็นเพื่อนกับซาร่าซังเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเพื่อนกับเธอแล้วก็แล้ว เธอคงจะไม่อยากฆ่าผมแล้วนะ <laughs> เจอหน้ากันทีไรมีค่า เป็นความคิดที่ดีนะ แต่ก็รู้อะไรไหม ผมน่ะตัวคนเดียวมา17 ปี <laughs> โอ้โห ถ้าผมรู้วิธีหาเพื่อนแล้วก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ <laughs> จริง ไอ้ก็มีแล้วไงเนี่ย วิธีหาเพื่อนเหรอ วิธีเข้าใกล้ซาร่าจังงั้นเหรอ พวกเรามีงานอดิเรกเหมือนกันงั้นเหรอ พวกเราชอบพูดเรื่องเพลงสากล ส่วนฉันก็เริ่มถามสัดส่วน <laughs> มึงก็ไม่สมควรพูดแล้วนะนายจะบอกว่าทำให้เธอโกรธยังไงสินะ ส่วนฉันตอนที่เห็นซุยโกจังไปห้องเก็บเสียงหลังเลิกเรียนคนเดียว ฉันก็เลยเกิดแรงกระตุ้นอยากจะ <laughs> ชอบคุณซาร่าทั้งเลยนะ โอ้ย ไอคนนี้นี่ไม่ควรจะทำอะไรที่สุดแล้วเนี่ย แต่ซาร่าซังนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะ ไม่รู้เลยว่าผลจะออกมาแบบไหน แต่สุดท้ายก็เสมอกัน ตั้งแต่นั้นมิตรภาพของพวกเราก็เบ่งบาน <laughs> ไม่น่าใช่นะ แต่ละคนก็มีวิธีของตัวเองสินะ แต่ฉันว่าการพูดเรื่องงานอดิเรกก็ดีเหมือนกันนะ งานอดิเรกเหรออ๋อใช่ซาร่าซังหิ้วกระเป๋ากีตาร์ไปมาตลอดเลย เธออยากเป็นนักร้องเหรอ นั่นน่ะ อาจจะใส่ปืนของเธอนะ <laughs> กระเป๋ากีตาร์ใส่ปืน งั้นงานของเธอก็ไม่ใช่ hitman สินะ ใช่สิ ก็สายเลือดของเธอทุกคนน่ะเป็นนักฆ่าตั้งแต่ยุคกลางเลยละ โอ้ hardcore ชิบหาย แต่ครั้งหนึ่งซิโกจังอยากลาออกจากงานนั่นละลาออกเหรอ ฉันอยากลองเปลี่ยนอาชีพดู เธอว่างั้นเนี่ย เปลี่ยนอาชีพเหรอ แล้วซาร่าซังอยากจะเป็นอะไรล่ะ ฉันก็แค่ถามไปแต่เธอไม่ยอมบอกนะ โทษทีนะครับ ผมลืมชุดพละไว้ในห้อง แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกัน ถ้าเป็นฮินาโกะในปกติแล้วก็เธอจะเอากล้องและรีบตาม stalk ทามิโตะไปเลย แต่ยังไงก็ตามฮินาโกะในตอนนี้ได้นั่งลงกับพื้น ไม่ใช่เพราะว่าทามิโตะไม่ใช่คนบ้านของเธอ แต่เธอเสียใจที่ไม่ได้เก็บชุดพละ <laughs> มึงซุดขนาดนี้เลยนะ มาถึงจุดนี้จากความเสียใจของเธอก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวัง <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ท่ามกลางกลีบดอกไม้ที่โปรยไป จิตใจแห่ง stalker อันริบหรี่ของเธอก็ได้ถูกพัดไป <laughs> มันจะขนาดนั้นเลยเนี่ย เอาละ เอาซาร่าซาร่าซังกำลังจะไปชมรมนะลองแอบตามไปดูดีกว่า stalker ไป ได้ยินว่าเธอชอบเพลงสากล งั้นในกระเป๋าของเธอก็น่าจะเป็นกีตาร์ <laughs> อะไรเนี่ย มีลำโพง ไมค์แล้วก็ซีดี เขียนว่าไอดอล <laughs> น่าจะเดาได้แล้วนะเนี่ย เซนเซอร์ โอ้เซนเซอร์อินฟราเรดเลยเหรอ ตอนที่ฉันเห็นซีโกะซังไปที่ห้องเก็บเสียงหลังเลิกเรียนคนเดียว ฉันควรจะหันกลับไปสินะ นี่ เธอกำลังฝึกกีตาร์เหรอ งั้นอาชีพที่เธอจะเป็น <laughs> แค่เซ็นเซอร์ทำอะไรไม่ได้ งั้นอาชีพที่ซาร่าอยากจะเป็นก็คือ ชิง <laughs> นักเล่นกีตาร์ในวันนั้นหลังเลิกเรียน <laughs> โอ้โหซาร่า แหมเย้ <laughs> ดูหน้าพระเอก <laughs> ไม่น่ารอด ฮะ อะไรกัน ผมบังเอิญได้เห็นอีกด้านหนึ่งของซาร่าซังที่ผมไม่ควรจะเห็น โอ้ ผมได้เห็นอีกด้านหนึ่งของซาร่าซังที่ผมไม่ควรจะเห็นมัน ความผิดที่8คริสตี้ซาร่าซีโกะ2ซาร่าซังร้องเพลง เต้น <laughs> ไอดอลท่าเต้นนั้นอีก ไม่สิ แบบนี้มันแย่แน่ดำหาเรื่องเสียตัวซะได้ ทำไม นายถึงมาอยู่ที่นี่นายมาทำอะไรที่นี่ ผมเห็นเธอเดิน ไม่ได้กลับบ้านหรือไง ผมลืมชุบละไว้ เกิดอะไรขึ้นกับเซนเซอร์ของฉัน ผมหลบมันหลบแล้ว <laughs> ก็พระเอกมันเก่งไงงั้นนายก็เห็นทุกอย่างแล้วสินะ จะฆ่าแกเฮ้ย โอ้ยโดนจับเฮ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม อะไรของนายกัน ตอนนั้นตอนนั้นแล้วก็ตอนนั้นทำไมฉันถึงไม่เคยรู้สึกตัวตนของนายเลยที่ฉันเคยฝึกถึงการรับรู้สิ่งมีชีวิตมาแล้วแท้ๆนั่นเป็นเพราะว่าผมต้องหลีกเลี่ยงอาชญากรอยู่บ่อยๆผมก็เลยรู้วิธีลบตัวตน <laughs> ลบตัวตนนะใช่ได้ยินมาจากโคโมริซังว่าเธออยากเปลี่ยนอาชีพนั่นคือทำไมผมถึงคิดว่าเธอมาฝึกเล่นกีตาร์เพื่อที่จะเป็นนักเล่นกีตาร์ แต่ซาร่าซัง เธออยากเปลี่ยนจาก hitman เป็นไอดอลแล้ว หน้าระเบิดเลยโอ้โหอย่าพูดออกมานะ เอ๋ และในตอนนั้น ครั้งแรกในชีวิตของทามิโตะที่เกิดอาการอยากแกล้งคนอื่นขึ้นมาในหัวใจ เอ๋ หน้าอย่างนี้นี่ก็ เสียงของเธอน่ารักมากเลยหยุด ตอนที่เธอยิ้มน่ะสวยมากเลยนะไม่ ซาร่าซัง โอ้ซาร่าโดยเฉพาะตอนที่เธอพูดว่า shooting star นะ โอ้หยุดเถอะซาร่ากูจะไอ้นี่แล้วเนี่ยฆ่าฉันเด้อ KO เรียบร้อยเขารู้สึกลึกลับแห่งชัยชนะนี่มัน แต่ว่าก็ยอดไปเลยนะที่จะเปลี่ยนจาก hitman ไปไอดอลเนี่ย ฉันน่ะเกลียดงานของฉันมากครอบครัวของฉันน่ะเป็นครอบครัวนักฆ่าฉันถูกฝึกให้กลายเป็นนักฆ่าตั้งแต่เด็กเอาละหาวิธีฆ่าเจ้าหนูตัวนี้ให้ได้นะมันไวมากเลยนะคุณพ่อนี่ของขวัญคริสต์มาสนะซาร่าไม่เอาอ่ะหนูอยากได้ตุ๊กตา10 ขวบแล้วสินะถึงเวลาที่ <laughs> โอ้โหพ่อมึงโหดมากไม่อยากทำงานเป็นอาชญากรฉันไม่มีทางเลือกซีโกจังอยากไปดูคอนเสิร์ตไอดอลของฉันไหมมีตั๋ว2 ใบละไอดอลเหรอ พวกเธอเปล่งประกายน่ารักมากเลยฉันกำลังสนุกอยู่ใช่มีงานแบบนี้อยู่ด้วยมันวิเศษมากเลย ฉันอยากจะเป็นไอดอลเหมือนกัน ซาร่า นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เป็นไงล่ะการฝึกของฉันน่าหัวเราะใช่ไหมล่ะเอ๋ มันไม่เหมาะกับฉันเลยใช่ไหมล่ะหืม ผมคิดว่ามันก็ดีจริงๆนะ เอ๋ นายพูดเหลวไหลอะไรกันเนี่ยเธอทำผมตกใจมากเลยนะน่าชื่นชมมากเลยละอย่าพูดเพราะว่าฉันด้วยคำยกยอแบบนั้นนะ ไม่ใช่คำยกยอนี่มันเป็นความจริง ผมอยากจะเห็นอีกครั้งจังเลย <laughs> ซาร่าใครจะทำเรียกหน้าอายแบบนั้นกันเล่า นายมีแผนอะไรถึงมาทำแบบนี้เอ๋ นายหัวเราะเยาะฉันอยู่ตลอดเลยใช่ไหมเอ๋ ไม่นะผมแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองเข้าใจแล้วล่ะอภัยให้ไม่ได้ <laughs> โอ้โหซาร่า The Fat กับ <laughs> ซาร่า ยอด แวบ การร้องและการเต้นของฉันมันต้องสนุก ฉันเข้าใจดี ฉันเข้าใจดีที่สุด อะไรแบบไอดอลน่ะ ทั้งหมดนั่นน่ะมันไม่เหมาะกับฉันเลย ถ้าอยากจะหัวเราะเยาะฉันแล้วก็ปล่อยให้หน้าที่ต้องหัวเราะของนาย เอานั่นใส่ถุงมือ ถูกสลักเป็นหน้าศพซะ นี่มันถุงมือกำมีด <laughs> ใช่ไหม ไม่รู้อะผมคิดจริงๆนะ ว่าตอนที่เธอแสดงน่ารักมากเลยละ ปล่อยมีด สตันไปครับ ฮะ เป็นอะไรเหรอซาร่าซัง มาไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันกลับละ ถ้านายยังเห็นค่าของชีวิตอยู่ก็หุบปากไว้ซะ เอ๋ เฮ้ย ฉันรอดแล้ว <laughs> โชคดีไป อิจิมุระ ทามิโตะ ไม่ว่าฉันจะเป็น hitman หรือไอดอล นายจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับฉัน แล้วยังมาพูดว่าเธอน่ารักมากเลยละ อะไรเนี่ย ฉันจะฆ่านายแน่ ในตอนนั้นจิตใจแห่ง stalker ของฮินาโกะก็ได้หวนกลับคืนมา <laughs> ว่านั่นไงเพิ่งสังเกตดูนะ เจ้าชายสุดหล่อของฉัน โอเค
この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこに捨てよう。限りのある消耗品なんて僕はいらないよ。